ไม่แม่น
ถัดถัดไปเลยครับครับ
เดี๋ยวรอแป๊บโหลดแบงก์อยู่
ต่อต่อไปที่ up skill skill ได้เลยครับผมว่าครับ ครับ อ่ะตรงนี้ครับถอยกลับนิดนึงครับครับ อันนี้ก็ด้วย
มันพอดี
<coughs> นโยบายของท่านอธิการนะครับ
ลงประชุมอยู่
แล้วก็ท่านรองอธิการแก้วนะครับ
แป๊บนึง
เราก็เลยเซต ในส่วนของที่เป็นศูนย์ นะครับ ศูนย์ของอ่า innovation ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวศูนย์เองตัวนี้ผมก็ขอแนะนำนะครับ ก็จะมีทางท่านดรเมธังกรนะครับ ซึ่งดรเมธังกรเนี่ยเป็น อาจารย์ที่เรารับเข้ามาอยู่ที่วิไลแล้วก็เป็นลูกหม้อที่นี่ แล้วก็ร่วมงานกันในเรื่องของการขับเคลื่อนเพื่อจะตั้งศูนย์ตัวนี้ขึ้นมา อย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตให้อาจารย์เมธังกรเป็นคนแนะนำครับ
อย่างนี้พอดี
ครับ
ไลน์แบงก์มันไม่เข้า สัญญาณไม่ดีเดี๋ยว
ขอสไลด์ถัดไปครับ
แม่บ้านโอนให้เนาะ อยู่หน้าบ้านแล้วใช่ไหม
ถัดไปครับ ครับ อันนี้เราก็จะมีการเชื่อมโยงกับ
ได้ได้แต่ขอสายหน่อยสิ
นิคมในพื้นที่ อี อี ซี นะครับ ก็จะมีที่นิคมลาดกระบัง นิคม
โอเคพอดีโอนไม่ได้อืม
สามศูนย์สี่นะครับแล้วก็ที่
ได้จ้ะ ดีจ้ะ
ปราจีนนะครับ ครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ ครับ ต่อไป ต่อไปเลยครับ ครับ ไปไปอีกครับ
ลงรับสอง
ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่เราจะมีการ
โทตีโท โท
upskill skill ให้กับ
โทเอกเลย
ชุมชนในพื้นที่นะครับ ก็เป็น โรงงานแปรรูปผลไม้เคลื่อนที่เพื่อชุมชนนะครับ ก็เพื่อลดต้นทุนการผลิต
เออเข้าทางเลย
แล้วก็ช่วยเหลือให้เกษตรกรนะครับ มีรายได้ในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ต่อไปนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหลักสูตร การพัฒนา วิศวกร Data Center นะครับ ซึ่งเป็น New S Curve ให้กับประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็ เนื่องจากทาง Amazon Web Service นะครับ แล้วก็บริษัท Data Center ชั้นนำในในประเทศไทยครับกำลังมาลงทุนในประเทศเราเนี่ยฮะก็ขาดแคลนบุคลากรจำนวนมากนะครับที่จะมา ดำเนินธุรกิจในในการทำธุรกิจตัวนี้ครับ ก็เลยเราเลยร่วมกับทาง Amazon Web Service นะครับ ในการ พัฒนาบุคลากรในพื้นที่นะครับใน อี อี ซี นะครับ เพื่อตอบโจทย์ ในอนาคตนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นอุตสาหกรรมที่มีรายได้สูงให้กับพื้นที่นะครับ ก็เงินเดือนก็หลักแสนบาทขึ้นไปนะครับ ในรุ่นแรกเนี่ยเราก็มีการอบรมให้กับ วิศวกรจำนวน หกสิบ ท่านนะครับ แล้วก็ในปีต่อไปก็จะมีจัดอบรมอีก หกสิบ ท่านนะครับ ครับ ต่อไปครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เราก็ ก็เห็นความสำคัญของเรื่องการความปลอดภัย ก็จะมีการอบรมเรื่องหลักสูตร การปฏิบัติการด้านความปลอดภัยหรือจอปนะครับ ก็จะมีทั้ง ทุกระดับเลยนะครับ ทั้งจปบริหารจจวิชาชีพจปปฏิบัติการนะครับห้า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 จปนะครับ ก็ร่วมกับ
ขายแกง
กระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็เพื่อออกหนังสือให้กับบริษัทในพื้นที่นะครับ ต่อไปครับ เราก็มองเล็งเห็นถึงปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะมีหลักสูตรในเรื่องของ carbon capture แล้วก็ Net Zero ครับ แล้วก็ อี เอส จี นะครับ ก็มามาให้ความรู้เรื่องการ ลดการปล่อยมลพิษเพื่อมุ่งสู่